วงเงินช่วยเหลือโครงการเราชนะ กด8กลับสู่เมนูหลัก วงเงินคงเหลือที่ใช้ได้จำนวน 697 บาท ฟังข้อความอีกครั้ง กดเครื่องหมายดอกจันกลับ
การตรวจสอบยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเราชนะ หรือเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ วิธีการตรวจสอบนั้นไม่ยากท่านผู้ชม แค่ใช้โทรศัพท์มือถือโทรไปที่หมายเลข 021092345 นะครับ ซึ่งหมายเลขนี้โทรไม่ฟรีท่านผู้ชม เสียค่าใช้จ่ายตามอัตราซิมของเรานะครับผม วิธีการง่ายๆจะเป็นอย่างไรนะครับ กดอย่างไรให้เร็ว เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปตรวจสอบยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะครับ โดยโทรไปง่ายๆที่หมายเลข 021092345 และท่านผู้ชมสามารถกดลัดขั้นตอนไปได้เร็วขึ้นนะครับ โดยวิธีการกดจะเป็นอย่างไร ผมจะมาสอน 2 วิธีก็คือ วิธีที่ตรวจสอบยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นยอดเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ 1 วิธีนะครับ แล้วก็กดอีกวิธีหนึ่งก็คือกดเพื่อตรวจสอบยอดเงินโครงการเราชนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ เป็นการกดหมายเลข 1 กับหมายเลข 8 เดี๋ยวเราไปกดพร้อมกันเลยครับ โอเค ไปชมพร้อมกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับก็หยิบมือถือของท่านขึ้นมาครับ แล้วก็โทรไปที่หมายเลขนะครับ 02 นะครับผู้ชม 02 109 2345 นะฮะ 02 109 2345 เบอร์นี้นะครับ แล้วก็กดโทรออกได้เลยครับผม รอสักครู่นะฮะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ลูกค้า
กดแป้นพิมพ์นะฮะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อายัดบัตรกด 1 สิทธิประโยชน์ของบัตรกด 2 ตรวจสอบยอดวงเงินคงเหลือกด
กด 3นี่แหละครับผม
3 บริการเปลี่ยนรหัส ATM กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์กด 1 ส่วนลดร้านค้าโครงการธงฟ้าประชารัฐกด 2
อันนี้กด 1 เพื่อตรวจสอบยอดเงินนะฮะ ยอดเงินที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ
กรุณากดหมายเลขหน้าบัตรสวัสดิการ 16 หลัก หรือหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
โอเค กดเลยครับผม จากนั้นก็รอครับ หลังจากกดแล้ว
ท่านต้องการทำรายการกับเลขบัตรลงท้ายด้วย 36360 กรุณากดรหัส ATM คู่บัตร 6 หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ครับผมกดเลยครับ แล้วก็รอนะฮะ
บัญชีกระแสรายวัน เลขบัญชีลงท้ายด้วย 26393 ยอดเงินคงเหลือ 309 บาท 96 สตางค์ฟังข้อความอีกครั้ง กดเครื่องหมายดอกจัน กลับสู่เมนูก่อนหน้า กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กลับสู่เมนูหลัก กด 9 ติดต่อเจ้าหน้าที่ กด 0
กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับเพื่อจะไปฟัง วงเงินของเราชนะต่อไปนะครับ
กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์กด
นี่นะฮะ
1 ส่วนลดร้านค้าโครงการธงฟ้าประชารัฐกด 2 ค่าก๊าซหุงต้มกด
ถ้าเป็นวงเงินเราชนะจะกด8นะครับท่านผู้ชม
3ค่าโดยสารรถเมล์ขสมก.และ
ก็กด8ได้เลยครับ เป็นกด8นะฮะวงเงินเราชนะนะฮะ
วงเงินคงเหลือที่ใช้ได้จำนวน 697 บาท ฟังข้อความอีกครั้ง กดเครื่องหมายดอกจัน กลับสู่เมนูก่อนหน้า กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กลับสู่เมนูหลัก กด 9 ติดต่อเจ้าหน้าที่ กด 0
ท่านผู้ชมก็สามารถฟังรายละเอียดต่างๆได้นะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม
อายัดบัตรกด
เห็นทั้งอายัดบัตรนะฮะ
1 สิทธิประโยชน์ของบัตรกด
สิทธิประโยชน์
2 ตรวจสอบยอดวงเงินคงเหลือกด 3 บริการเปลี่ยนรหัส ATM กด 4 ติดต่อเจ้าหน้าที่ กด 8
ติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าต้องเป็นเวลาราชการนะครับกด8นะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวิธีการกดตรวจสอบวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทั้งวงเงินที่เป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์และก็วงเงินโครงการเราชนะรวมถึงวงเงินต่างๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดไปดูแล้วก็ฟังได้นะครับว่าเงินของท่านนั้นยังคงเหลือกี่บาทท่านผู้ชมโดยสามารถกดลัดไปง่ายๆครับคือกดเข้าไปที่ 021092345 ก่อนแล้วก็ฟังสักครู่กด 3 เพื่อตรวจสอบวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกด 1 เป็นวงเงินที่กดเป็นเงินสดได้นะครับแล้วก็หรือกด 8 เป็นวงเงินโครงการเราชนะครับแล้วก็จากนั้นก็ต้องมีการกดหมายเลขประชาชน 13 หลักหรือหมายเลขหน้าบัตร 16 หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็กดรหัส ATM อีก 5 หลักนะครับตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากนั้นก็สามารถทำรายการเมนูฟังวงเงินได้ตามที่เราต้องการเลยครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมไม่ยากเนาะจำให้ขึ้นใจ 021092345 ตรวจสอบยอดเงินวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงการใช้บริการอื่นๆเช่นเป็นรหัส ATM ตรวจสอบสอบถามเจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจสอบได้เบอร์นี้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าการตรวจสอบโทรหาเจ้าหน้าที่นั้นนะครับต้องโทรในเวลาราชการเท่านั้นครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมการตรวจสอบบัตรวงเงินไม่ยากใช่ไหมครับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหากท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจแล้วก็เผยแพร่สิ่งดีๆข่าวสารดีๆแบบนี้วิธีการต่างๆที่ดีแบบนี้ออกไปด้วยนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับกับผม Mainy Channel ครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับผมสวัสดีครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ